เออเมื่อวานลอยกระทงเด็กๆได้ไปลอยกระทงไหมคะ
ได้
อ่า
ครูด้วย
เราใช้อะไรในการลอยทำกระทงคะ
กล้วยใบตอง
อ่าเสร็จแล้วพอเราไปลอยเยอะๆๆๆแล้ว กระทงมันไปอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนคะ
ที่ค่ะ
อยู่ที่สระทีนี้พอมันรวมกันเยอะๆมันกลายเป็นอะไรคะ ขยะและน้ำมันจะเป็นยังไงคะ
ปุ๋ย
น้ำน้ำเป็นยังไงคะอ่าพอน้ำเน่ามันจะมีสีอะไรคะ
สีดำ
อ่าสีดำแล้วเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงกับน้ำสีดำให้มันใสกลับมาคืน
เราต้องเอาขยะออก
เอาขยะออก
ต้องเอาขยะเอาขยะออก
อ๋อลงไปในน้ำเอาขยะออกเพื่อที่ เพื่อที่จะให้น้ำมันเป็นยังไงคะ
ใส
อ่าไม่ใส
ใสมาผสม
อ่าเอาน้ำอ๋อเอาน้ำใสๆไปผสม ทีนี้เดี๋ยวเราไปลอยกระทงจำจำเพลงลอยกระทงได้ไหมคะ ได้อย่ายกค่ะอ่าถ้าถ้าจำได้อ่ะเราพร้อมกันหนึ่งสองสาม
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเป็นตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันที่วันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวงรำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญกระทงให้เราสุขใจบุญกระทงให้เราสุขใจน้ำก็นองเป็นตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันที่วันลอยกระทงลอย
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูสิเออ ว่าตรงที่น้ำมันขุ่นอ่ะเออมันจะมีลักษณะเป็นยังไงอ่ะพร้อมที่จะไปหรือยังคะ น้ำมีสีอะไรคะ สีดำอ่ะแล้วในน้ำนอกจากสีดำแล้วมีอะไรด้วย
มีแมลง
มีแมลงมีอะไรอีก
ลูกน้ำยุงลายดูไม่เห็นแล้ว
หญ้าหอยทากหลังจากที่เราไปดูแหล่งน้ำมาแล้ว น้ำมีลักษณะเป็นยังไงคะ
ดำ
ดำมีสีดำดำปี๋ๆนอกจากดำแล้วมีอะไรอยู่ในน้ำด้วยคะ
ไฟ
อ่ะมีอะไรอีก
ไฟลายอ่ะ
มีใบไม้มีหญ้าเออนะคะอ่ะทีนี้เราได้ไปเก็บตัวอย่างน้ำมาแล้วอ่ะเอาเอาน้ำที่เราไปเก็บขึ้นมาบนโต๊ะเออ เอาขึ้นมาบนโต๊ะนะคะอ่านะคะดูสิน้ำของเรามีสีอะไรคะ สีดำเอะแล้วเราจะทำยังไงให้น้ำที่มันดำมันกลับมา อาจจะไม่ใสหรอก แต่ว่ามันก็จะได้เอาสิ่งสกปรกเอาสิ่งสกปรกใส่เฮ้ยสิ่งสกปรกออกอ่านะคะคุณครูจะพาเด็กทำเครื่องกรองน้ำอย่างง่าย อ่าไปดูอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
โว้ อย่างนี้คือเรียกว่า
อ่า อ่าอันนี้
เรียกว่ายากแล้ว
อ่าหินก้อนเล็กหรือเราจะเรียกว่ากรวดเล็กก็ได้นะคะ อันนี้ก้อนเล็ก อ่า อันนี้
ใหญ่ใหญ่
อ่า หินก้อนใหญ่ อันนี้
ซ้าย
ทรายนะคะทรายวันนี้เราจะใช้แค่ทรายอย่างเดียวบางทีมันต้องมีทั้งทรายหยาบทรายละเอียดอันนี้เราใช้ทรายชนิดเดียว อ่าและอีกอันหนึ่ง นะคะ
สำลี
อ่าสำลีนะคะ
เอาไว้แปะแผล
เออเอาไว้เปะแผลอ่าอีกอย่างหนึ่งเอออีกอย่างหนึ่ง
ที่พวกที่เขาทำ
เออมีอีกอย่างหนึ่งด้วยถ่าน
ค่ะ
อ่าถ่านนะมีถ่านด้วยเออมีถ่านด้วยอ่านะคะ
เดี๋ยวก็จะเป็น
แล้วก็ที่สำคัญ
จะขยายตัว
นี่ อ่าแว่นขยายเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
ไว้ส่งไว้ส่อง
ส่องอะไรคะ
ส่องในน้ำว่ามันมี
อ๋อส่องดูน้ำว่ามันมีอะไรอยู่ในน้ำนะคะ เดี๋ยวจะให้ส่งตัวแทนมาหยิบอุปกรณ์ อุปกรณ์เรามีหลายอย่างเราแบบว่าใส่คนเดียวได้ไหมคะ
ไม่ใช่ต้องให้เพื่อนช่วยด้วย
โอเคต้องเปลี่ยนกันให้เพื่อนช่วยใส่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าแล้วใส่เราจำด้วยนะว่าเราใส่ อะไรบ้างนะคะแต่ละกลุ่มอาจจะใส่ไม่เหมือนกันแต่ละชั้นเออไม่เหมือนกันของมันมีเยอะเราจำเป็นต้องใส่ทั้งหมดให้หมดเลยไหมคะ
ใช่
ใส่ให้หมดเลยไหมคะ
ใช่
เนี่ยอย่างกรวดเนี่ยเต็มถ้วยเลยต้องใส่หมดไหมคะ
ไม่
เออทำไมเราถึงใส่ไม่หมดนะคะ
ก็เพราะว่าขวดมันมีขวดมันไม่ใหญ่กับที่ขวดนี้อ่ะ
อ๋อขวดมันไม่ใช่ว่าแบบใหญ่จนใส่ได้หมดใช่ไหมคะ
ลูก ใช่
เราต้องดูขวดเพราะขวดเราเป็นยังไงคะ
เล็ก
เล็กนะคะถ้าเราใส่หมดเลยเราก็ใส่อย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหมคะเยี่ยมมาก
ต้องต้องเกลือมันต้องหก
ถูกต้องคุณครูมีช้อนให้ใช้ช้อนทำอะไรคะ
ตัก
ตักใส่นะคะอ่า
ใส่ใส่
เออสิ่งสำคัญคือระวังอะไรคะ
สำลี
ระวังอะไรคะ
สำลี
ใช่เหรอคะ ขณะทำกิจกรรมให้ระวังอะไรคะ
ระวังหก
ระวังหกถูกต้องถ้ามันหกแล้ว
ระวังระวังเปื้อน
ระวังเปื้อน
ระวังมัน เลอะเทอะ
ระวังมันเลอะเทอะถูกต้องอ่ะพร้อมยังคะ
แล้ว
อ่ะพร้อมแล้วลงมือได้ค่ะ
เลย เร็วเร็ว ใส่ทานใส่ทานใส่ยวดไปด้วย แล้วนี่ครับ ใส่เยอะเกิน ทำนี่ดู เขาใส่เองเขาใส่
เออ
ใส่ใส่ใส่ขวดเล็กก่อนใส่ขวดเล็กก่อน ไปแล้ว ใส่ใส่
ใส่ทรายแล้วเหรอคะ
แล้วก็พอแล้วพอแล้ว
อ่ะอ่ะใส่ครบหรือยังคะ อ่ะอันสุดท้ายเราต้องใส่อะไรเอ่ยใส่น้ำ
ใส่ที่ เอาใส่นี่ไงนี่ไงเฮ้ยใส่ที่ ใส่ที่ไม่ตรงนี้
กลุ่มเน่เน่น้ำของกลุ่มเน่เน่ไหลเป็นยังไงคะ ไหลเป็นยังไง
นี่สีไข่ใส
ไหลค่ะไม่ใช่ใสไหลแรงหรือไหลค่อย ไหลค่อยๆใช่ไหมคะอ่ะ อ่ะกลุ่มออโต้ล่ะ
ใช่พี่ก็ใหญ่
โยดค่อยๆโยดกลุ่มลีโอเป็นยังไง
ก็ใหญ่อะ
ไหลไหลเร็วหรือไหลค่อย ไหลเร็วเออ
นี่ ยกจะไม่ใสเลย
พอไหลเร็วแล้วสีของน้ำเป็นยังไงคะ ใสหรือดำเหมือนเดิมคะ
ได้
ใสนิดหน่อยส่วนคนที่กลุ่มที่ไหลค่อยๆสีของน้ำเป็นยังไงคะ ใสเออไม่ถึงกับยังไม่สะอาดนะลูกเออใสขึ้นกว่าเดิมนิดนึงใช่ไหมคะอ่ะอันนี้กลุ่มนี้ล่ะไหลเร็วหรือไหลค่อยคะ ไหลค่อยแล้วสีน้ำเป็นยังไงคะ สีของน้ำเป็นยังไง
ใส
ใสขึ้นกว่าตอนที่ยังไม่เทใช่ไหมคะ อ่ะกลุ่มนี้ล่ะกลุ่มพายุ ไหลเร็วหรือค่อยๆไหล ค่อยๆไหลแล้วสีของน้ำเป็นยังไงคะ ใสนิดๆอ่าใสนิดๆแล้วหนูใส่อะไรบ้าง อ่ะพายุ อันนี้ช่วยกันใส่ใส่อะไรไปก่อนอันแรก
ไม่อยากส่งดี
ใส่อะไรคะมีโฟมด้วยเหรอคะ
ไม่มี
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรคะใส่อะไรไปก่อนอ่าสำลีมันโฟมที่ไหนใส่สำลีแล้วใส่อะไร ใส่อะไรคะ ใส่ดินแล้วใส่อะไรต่อ ใส่ก้อนขวดเล็กอ่ะแล้วใส่ ใส่ถ่านแล้วใส่อะไรคะ แล้วใส่อะไร นี่ อ่าใส่ก้อนหินข้างบนสุดใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็เทน้ำใส่เข้าไปใช่ไหมคะน้ำเป็นยังไงไหลเร็วหรือไหลค่อย ไหลเร็วหรือค่อย ค่อยใช่ไหมคะสีของน้ำเป็นยังไง สีของน้ำเป็นยังไงคะ ใส่นิดนิด นะคะอ่ะขอกลุ่มขอกลุ่มเต้นชิ้นก่อนใส่อะไรก่อน สำลีอะไรคะ อ่ะช่วยอ่ะใส่ทานอ่ะช่วยเพื่อนต่อ ก้อนหินเล็ก ก้อนหินใหญ่ อ่ะแล้วก็ใส่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะนางตัวตรงตรงนางตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ
ลงแล้วครับ
ตรงหรือยังคะ
ลงแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กบันทึกผลวาดรูปเครื่องกรองน้ำของเราเครื่องกรองน้ำแบบง่าย เตชิทำอะไรมาคะ อ่ะหนูทำยังไงคะเครื่องกรองน้ำหนู
สำลีลงไปก้อนหินใหญ่ลงไปก้อนหินเล็ก แล้วก็ เอ่อ ก็ดินแล้วเทน้ำลงไป
ดิน อ่ะเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ไหล
ทำยังไงคะ
ใส่ใส่ ใส่ สำลี ใส่ หิน ใส่ก้อนกรวดเล็กใส่ดิน ใส่น้ำ
น้ำหนูใส่เอาน้ำอะไรใส่ไปคะ
น้ำ
น้ำขุ่นนะพอใส่น้ำขุ่นไปแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
น้ำใส
ปรบมือให้พายุหน่อย ทำอะไรมาคะ
ทำวิทยาศาสตร์
อ่าทำวิทยาศาสตร์กิจกรรมอะไรคะวิทยาศาสตร์วันนี้
ให้น้ำใส
อ่าทำให้น้ำใสอ่าหนูทำยังไงคะเอาอะไรใส่ก่อน
นี่
อ่าสำลีแล้วอะไรอีก
ก้อนหิน
ก้อนหินหินก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่คะ
ก้อนเล็ก
อ่าก้อนเล็กอ่าชั้นต่อไปใส่อะไรคะ
ใส่ ถ่าน
ใส่ถ่าน
ใส่ดิน
ใส่ดินอ่ะเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ
เทน้ำ
อ่าเทน้ำอ่าเทน้ำแล้วเกิดอะไรขึ้น
น้ำใส
อ่าน้ำมันใส ก่อนจะเทนะน้ำขุ่นหรือน้ำใส เออน้ำขุ่น
ใช่ค่ะ
พอเทไปแล้วน้ำเป็นยังไงคะ
คุณ
พอเทแล้วน้ำเป็นยังไงคะ
ขาว
ใสขาวกิจกรรมนี้ชื่ออะไรเอ่ย เรื่องอะไร
เครื่องน้ำกรอง
เรื่องน้ำกรองเรื่องกรองน้ำอ่ะจากน้ำที่สีเป็นยังไงคะตอนแรก
เครื่องกรองน้ำ
น้ำที่เรายังไม่ได้กรองใช่ไหมคะพอเรากรองออกมาน้ำเป็นยังไงคะ น้ำเหมือนเดิมหรือว่าใสขึ้นคะ
ใส
ใสขึ้นพายุนั่งดีๆคะ เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ถ่าน
ถ่าน
สำลี
สำลี
ขวด
ดิน
ขวด
กรวดมีอีกไหมคะ
ขวดเล็ก
กรวดกรวดเล็กกรวดใหญ่
ขวด
อ่าช้อนเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ตัก
อ่าไว้ตัก
แล้วก็มีขยายขวด
อ่านะคะ บางคนอ่ะนี่สังเกตได้เลยบางคนใส่ ไม่เหมือนกันบางคนใส่สำลีข้างล่างสุดบางคนใส่ สำลีอยู่ชั้นนี้เออทีนี้เรามาดูว่า สองกลุ่มนี้ไหนไหนเราที่ อ่ อันนี้สำลีอยู่ข้างล่างสุดอ่ะมาสังเกตสองกลุ่มนี้ อันนี้สำลีอยู่
ข้างบน
ข้างบนแต่ไม่ได้บนสุดอันนี้สำลีอยู่ข้างล่างสอง สองอันเนี้ยสีน้ำเป็นยังไงคะ
ต่างกันไม่คุ้นกัน
ต่างกัน
ไม่คุ้นกันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอันไหนใสกว่าคะ
อ่า
อันนี้หรืออันนี้
อันนี้
ว่า อันไหนอันไหน
อัน นี้อันที่มีข้างบน
อ่าอันนี้อันที่มีสำลีข้างบนเป็นยังไงคะ
ใส
ใสใสกว่าอันที่สำลีข้างล่างเป็นยังไงคะ
ไม่ใส
ไม่ใส อ่าและ อ่ะเมื่อกี้เรา ทำการทดลองไปแล้วใช่ไหมคะอ่านะคะ แต่ละคนใส่มาแต่ละกลุ่มใส่มาไม่เหมือนกันบางทีกลุ่มนี้ใส่สำลีชั้นล่างสุดส่วนกลุ่มนี้ใส่สำลีอ่าชั้นบนแต่ไม่ใช่บนสุด สีที่ได้เหมือนหรือต่างกันคะ
ตาม
ต่างกันไหมคะ
ตาม
อ่าต่างกันค่ะอันไหนใสขึ้นคะ
ฝั่งฟ้า
ฝั่งซ้าย
ใช่
อันที่สำลีอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนคะ
ข้างบน
อ่านะคะ แล้วในน้ำตอนที่เรายังไม่เท มันมีอะไรคะนอกจากน้ำมันสีดำ
ยา
มีอะไรคะ
ยาใบไม้
อ่ามีหญ้ามีใบไม้
เจ็ดสิ่ง
มีเศษดินใช่ไหมคะ
ใช่
พอเวลาเรา
ญี่ปุ่น
มีฝุ่นด้วยมีน้ำขุ่นๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็
พอเวลาเราเอามาเท
แล้วก็ไปยา
พอเราเอามาทำเป็นเครื่องกรองน้ำในน้ำนี่มีไหมคะมีมีเศษหญ้าเศษใบไม้เศษฝุ่นลงมาด้วยไหม โอ้ตอนที่เราเอาแว่นขยายส่องดู มีลงมาด้วยไหมคะไม่มี เราทดลองแล้วน้ำใสเลยไหมคะ
ตอนที่เรายังไม่ทดลอง
มีบางกลุ่มพอเทไปปุ๊บพอทดลองปุ๊บน้ำเป็นยังไงคะ ลีโอกลุ่มลีโอตอนแรกเป็นยังไง
ไม่ ใส
ไม่ใสเกิดอะไรถึงไม่ใสคะ
หรือว่าพลาดอะไรไปหรือเปล่า
นั่นแหละพลาดอะไรคะ
ให้มันใส
แล้วหนูทำยังไงถึงให้มันใสคะ
ใส่สำลีไปใหม่
ใส่สำลีไปใหม่
ไปใหม่
ถ่านไปใหม่
ก้อนหินไปใหม่
ก้อนหินไปใหม่
ขวดไปทรายไปใหม่
ทรายไปใหม่
ต้องใส่ขวด
ใส่ขวดเล็กกับขวดใหญ่ด้วยหนูแก้ไขแล้วเป็นยังไงน้ำเป็นยังไงคะพอเราแก้ไข
สะอาดเลย
ก็ยังไม่สะอาดเหมือนเดิมเหรอคะ
สะอาดนิดหน่อย
สะอาดขึ้นกว่าเก่าใช่ไหมคะ แสดงว่า
ขึ้นนิดหน่อย
แสดงว่าเราต้องไปแก้ไขดูเรื่อยๆใช่ไหมคะอย่างเช่น
แล้วก็หนูจะไปทำการ ทดลองที่บ้าน
อ๋อเขาจะเอากลับไปทำการทดลองดูที่บ้านว่า แบบไหนที่จะทำให้น้ำใสขึ้นใช่ไหมคะ
จะเอาสองอัน
เอาอะไรสองอันคะ อ๋ออันนี้สองอันแล้วเปรียบเทียบกันเหรอ
หนูจะเอามาดูว่าอันไหนต่างกว่ากัน
อ๋อเอามาดูเปรียบเทียบว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีใช่ไหมคะ
ถ้าอันไหนไม่ดีหนูจะเททิ้ง
อ่าอันไหนไม่ดีหนูจะเททิ้ง
หนูจะเอาอันที่ดี
อ่าอันไหนที่เราทดลองแล้วดีอย่างเช่น
ถ้าอันไหนดีหนูจะไม่เททิ้ง
อ่าอันไหนดีเราไม่เททิ้งอันนี้เราจะเอาไปใช้ในที่บ้านได้ยังไง
ก็ทำเอง
ไม่ได้ถ้าเรากรองแล้วอ่ะเรากรองแล้วเราเอาน้ำพวกนี้ไปใช้ทำอะไรได้คะ
แต่ที่บ้านหนูก็ไม่มีไม่พอก่อนค่อยตักใหม่
ไม่ถ้าเราแบบไปเจอเรากรองแล้วจากที่น้ำขุ่นๆให้น้ำมันใสขึ้นอ่ะเราได้น้ำใสแล้วเราเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างคะ
ต้องล้างมือแล้วมันก็กลายเป็นน้ำสมุนไพร
เอาไปล้างมือเอาไปดื่มได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ่าไม่ได้เพราะว่าน้ำที่เราเอามาไม่รู้ว่าสะอาดไหมคือมันใสก็จริงแต่ว่า
แต่ว่าใส่ดิน
มันไม่ได้สะอาดมันไม่ได้สะอาดจนที่แบบเอามาดื่มเอามากินเอามาล้างหน้าได้เอามาล้างมือล้างเท้าเหมือนที่ลีโอบอกได้แต่ว่าเอามาดื่มเอาไปหุงข้าวเอาไปล้างผักอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้
อ่ายังไม่ได้ถ้าเราอยากจะเอาไปทำอย่างนั้นเราต้อง ผ่านการต้มเออเราต้องกรองหลายๆครั้งให้แน่ใจว่ามันใสใสแล้วเราก็เอาไปต้มก่อน
อ๋อหนูคิดออกแล้วคนโบราณเขาต้มน้ำต้มน้ำให้มันเอาน้ำจาก ที่เป็น แล้วก็เอามาต้มแล้วก็ให้ให้มันเดือดแล้วก็เอาไปแช่แช่ตู้เย็นแล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำ
อ๋อทำไมก็ต้องเอาไปต้มก่อนล่ะเพื่ออะไรถึงเอาไปต้มคะ
เพื่อให้สิ่งของสกปรกมันหายออกไปก่อน
อ๋อต้มอ่ะการต้มทำให้เชื้อโรคเพราะว่ามันร้อนใช่ไหมคะทำให้เชื้อโรคมันตายนะคะ
ทำให้น้ำมันใส
พอถึงเอาอ่ะเอาเอาทำให้ใสก่อนแล้วเอาไปต้มนะคะเพื่อฆ่าเชื้อโรคอันนี้ใสก็จริงแต่ว่าเชื้อโรคยังยังยังทำไมคะ
ยังอยู่
ยังอยู่นะคะถ้าเรากรองใสแล้ว
ก็ต้องเอาไปต้มก่อน
อ่าเอาไปต้มก่อนใช้ล้างมือล้างเท้า
น้ำร้อนได้ก็ได้
ได้เดี๋ยวให้ทำอ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวเรานี่ พอเราทำการทดลองแล้วเห็นไหมเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะอย่างเช่นลีโอบอกว่าเอาไปทำอะไรนะ เอาไปล้างมือล้างเท้านะคะอ่าใช้ล้างเท้าได้
ล้างเท้าได้แต่ล้างหน้าไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวสิ่งสกปรกอ่ะเข้าตา
อ่า ใช่มันเข้าตาเพราะว่ามันแค่ใสแต่ว่ามันยังไม่สะอาด
แล้วแล้วมันเข้าปากเราก็กินเข้าไปในไส้แล้วเราก็ปวดท้อง
เออ ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้องอ่ะเดี๋ยวให้เราไปพักรับประทานอาหาร อ่ะเมื่อกี้เรา ทำการทดลองไปแล้วใช่ไหมคะอ่านะคะ แต่ละคนใส่มาแต่ละกลุ่มใส่มาไม่เหมือนกันบางทีกลุ่มนี้ใส่สำลีชั้นล่างสุดส่วนกลุ่มนี้ใส่สำลีอ่าชั้นบนแต่ไม่ใช่บนสุด
ใส่ชั้นบน
สีที่ได้เหมือนหรือต่างกันคะ
ได้ได้
ต่างกันไหมคะ
ได้
อ่าต่างกันค่ะอันไหนใสขึ้นคะ
ฝั่งฟ้า
ฝั่งซ้าย
ใช่
อันที่สำลีอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนคะ
ข้างบน
อ่านะคะ แล้วในน้ำตอนที่เรายังไม่เท มันมีอะไรคะนอกจากน้ำมันสีดำ
ยา
มีอะไรคะ
ยาใบไม้
อ่ามีหญ้ามีใบไม้
เศษดิน
มีเศษดินใช่ไหมคะ
ใช่
พอเวลาเรา
ญี่ปุ่น
มีฝุ่นด้วยมีน้ำขุ่นๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็
พอเวลาเราเอามาเท
แล้วก็ขยะ
พอเราเอามาทำเป็นเครื่องกรองน้ำในน้ำนี่มีไหมคะมีมีเศษหญ้าเศษใบไม้เศษฝุ่นลงมาด้วยไหม โอ้ตอนที่เราเอาแว่นขยายส่องดูมีลงมาด้วยไหมคะไม่มี เราทดลองแล้ว
ตอน
น้ำใสเลยไหมคะ
ตอนที่เรายังไม่ทดลอง
มีบางกลุ่มพอเทไปปุ๊บพอทดลองปุ๊บน้ำเป็นยังไงคะ ลีโอกลุ่มลีโอตอนแรกเป็นยังไง
ไม่ ใส
ไม่ใสเกิดอะไรถึงไม่ใสคะ
หรือว่าพลาดอะไรไปหรือเปล่า
นั่นแหละพลาดอะไรคะ
ให้มันใส่
แล้วหนูทำยังไงถึงให้มันใสคะ
ใส่สำลีไปใหม่
ใส่สำลีไปใหม่
ไปใหม่
ถ่านไปใหม่
ก้อนหินไปใหม่
ก้อนหินไปใหม่
ขวดไปทรายไปใหม่
ทรายไปใหม่
ต้องใส่ขวด
ใส่ขวดเล็กกับขวดใหญ่ด้วยหนูแก้ไขแล้วเป็นยังไงน้ำเป็นยังไงคะพอเราแก้ไข
สะอาดเลย
ก็ยังไม่สะอาดเหมือนเดิมเหรอคะ
สะอาดนิดหน่อย
สะอาดขึ้นกว่าเก่าใช่ไหมคะแสดงว่า
ขึ้นนิดหน่อย
แสดงว่าเราต้องไปแก้ไขดูเรื่อยๆใช่ไหมคะอย่างเช่น
แล้วก็หนูจะไปทำการ ทดลองที่บ้าน
อ๋อเขาจะเอากลับไปทำการทดลองดูที่บ้านว่า แบบไหนที่จะทำให้น้ำใสขึ้นใช่ไหมคะ
จะเอาสองอัน
เอาอะไรสองอันคะ อ๋ออันนี้สองอันแล้วเปรียบเทียบกันเหรอ
หนูอ่ะ หนูจะเอามาดูว่าอันไหนต่างกว่ากัน